ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเล่นบุญ เล่นบุญออกพรรษาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะมาเด้อพี่น้องเด้อ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เดินเดี่ยวเลยมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไป ไปเบิ่งบรรยากาศบุญนำกันพี่น้อง ป๊า เขาไล่โคมไฟพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิคึกคักในหูในตาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกัน ทางฝั่งทางมุกดาหารก็เช่นเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้เขาไล่โคมไฟเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันก่อน บรรยากาศโคมไฟพี่น้องเอ้ย งาม งามหลายพี่น้อง เช้านี้บ่ได้มาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันแดดเนาะ พอดีมาเฮ็ดคลิปนำพ่อหวันเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาตอนค่ำ เพราะว่ามันสิมีลอยกระทง ไหลโคมไฟ ไหลเฮือไฟแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของมื้อออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ออกพรรษาลาพระเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากาน้าก็ได้ยินข่าวว่าลูกสาวอ้นน้อยนะ สาวอ้นน้อยเพิ่นเพิ่งคลอดลูกเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยย่างมาแต่บุญแหละพี่น้อง มาโฮงหมอเด้อ เพราะว่ามันใกล้กันพี่น้อง ก็เลยสิไปเบิ่งอันนั้นเนาะ ไปเบิ่ง เยี่ยมเบิ่งอาการ เบิ่งเพิ่นว่าเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง ก็เบิ่ง กาน้าก็เบิ่งในคลิปพ่อหวันแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นได้แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะได้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็น ไปเบิ่งนำกันเนาะ เป็นลูกชาย กาน้าก็ได้โทรหาเพิ่นแล้ว โทรหาบ่าวเต้แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นลูกชายเนาะ ไปเบิ่งนะครับ เยี่ยมเบิ่งอาการเพิ่นนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไป ฮอดแล้ว บ่าวเต้ มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสถานที่ก็ใกล้กันอยู่ ได้เนาะ บ่าวเต้เนาะ ปลอดภัยดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ เป็นได๋สาวอ้น
ผมอ้วน อ้วน หมอจนว่า
ปลอดภัย
หมอจนเมื่อย เพื่อสิออกได้ มันใหญ่แฮง
โอ้ ลูกใหญ่
3 โลปลาย 3 โล
3 โล 3 โล 6 เนาะ
3 โล
กาน้าก็เบิ่งใน
จนเช็ดเหงื่อว่าเมื่อย แล้วก็
เบิ่งในเฟซอยู่ เพิ่นลงเฟซเด้อพี่น้องเด้อ
เขาปั๊มดึงออก
บ่ได้เอา เป็นแต่แบบนม
เป็นไดอาการไข้แน่หรือบ่สาวอ้น
เจ็บแล้ว เริ่มรู้สึกเจ็บแล้ว
หมอเริ่มเบิดฤทธิ์ยาซาแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้แหละกาน้าก็มาแต่บุญแล้วก็มาแวะ
ขอบใจหลายๆ
เออ ว่ามันก็ใกล้กันเนาะ บ่าวเต้กับบุญก็
แนมไปก็เห็น
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
คนมาหลิ้นบุญกับคนเข้าโรงหมอ
โอเค
ส่ำกัน
ส่ำกัน
ส่ำกัน ก็ติดตามอาการเพิ่นแต่เว็นพู้นล่ะพี่น้อง กาน้าก็เบิ่งอยู่ในช่อง
เจ็บปาก
เตียงเบอร์ 6 น้ำหนักก็ 6
ซื้อเลขหยังเด้เนาะ
ออกก็ 16 นะ ออกตอน 16 โมง 10 เท่าใดวะ 16 หรือ 14
16 บ่แม่น ว่าสิได้ 16 โมงจุด 6 นาที
เอาใส่สกุลน้อยไปไสเลย
ขึ้นห้องพิเศษ
โอ้ ขึ้นห้องพิเศษบ่ ไปห้องพิเศษ อันจักอันนั้นขึ้นได้
อันนี้ 8 โมง
จัก 8 โมงบ่
8 โมง ท่านหมอให้ขึ้น
8 โมงแล้วเอาแม่ขึ้นไปแม่นบ่ ห้องพิเศษ เออ จนเบิดอันนี้พี้แล้วเนาะ สโลมในถุงไว้แล้วเนาะ
เบิดแล้ว
เหลือตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ 303 พี่น้อง เออ ห้องนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเต้เพิ่นก็ไปพังไซแห่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ โอเคละ น่าจะห้องนี้ละ
อันนี้ซองแบบนี้
รถจักรขี่มาผู้เดียวละ
จักรมาบ่
เออ
มาผู้เดียวเลยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ ประสบเห็นเด้อพี่น้อง
พอดีพ้อกัน
แต่อ้นมันก็
พอดีพ้อกันพี่น้อง
ซองมันแบบใหม่
เอ้า พ่อวันไปไสซะ เออ
เดี๋ยวก็สิลงเข้า
สบายดีเด้อจ้า เอฟซีทุกท่าน
อดีตเมียเก่าเลย
อดีตเมียมาพ้อพอดีพี่น้องเอ้ย พ้อกัน
เออ เดี๋ยว จะเบิ่งคนน้อยเฮาก่อน
เอาอุ้มแหน่
คือแม่เนาะ
คือพ่อติ
ว่าก็คือแม่ของพ่อแหละเนาะ
ค่ะ สิอุ้ม โอ้ย ของเตะ
เคยมีลูก
เด้ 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 ให้เด้ เด้ เด้
เออ ให้เพิ่นอุ้มนะ เพิ่นก็ระวังอยู่ เป็นพ่อคนเลยเด้ บาดตั้ง
ตื่นมาเลยแบบ
ตั้งใจแล้วบ่าวเต้ก็
อุ้ม คือมาบีบไว้เลยนะ
เดี๋ยวเจ้าก็นั่งลงก่อนบ่เตะให้เลานั่งลง
แกล้งอะ จนสิได้แกล้ง
มาหลิ้นบุญเลยบ่นะ
มาหลิ้นบุญแล้วก็ว่า ก็ติดตามเบิ่งในคลิปล่ะ ติดตามเบิ่งในคลิปซุมเจ้าแล้วว่านั่น เพราะว่าบุญมันก็ใกล้ๆกันเด้ ย่างมาก็แม่นโลด
มันใกล้แคมของเลยเนาะ
มันก็เลยสิว่ามาหลิ้นครับ นำคนไข้ก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ดีแหละ
ปลอดภัยดีนางอ้นน้อย
แม่นละ ดีใจนำ
เจ้าสิปวดแขน
ที่ว่าพ่อแม่ แม่ลูกปลอดภัยดีเด้อพี่น้อง
ห่อนไปห่อนมาก็ได้ เด็กน้อยบ่ตีแฮง
เป็นเพศชายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหนัก 2 โล 3 โล 6 เนาะ เกิดมื้อวันหยัง วันเสาร์เด้มัน
วันอาทิตย์
โอ้ วันอาทิตย์เนาะ เกิดมื้อเดียวกับเฮาเลยตอนนี้ เฮาเกิดวันอาทิตย์ แม่น เกิดวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ปีหยังแม่เฒ่าน้อย
ปีกระต่าย
โอ้ ปีเถาะเนาะ
ปีเถาะ
ปีเถาะเด้อพี่น้องเด้อ
ปีกระต่ายทองเลย
ปีกระต่ายทอง เกิดวันอาทิตย์ที่ 19 นี่แม่นบ่แม่น
29
เออ ที่ 29 เนาะพี่น้องเนาะ ที่ 29 เด้อพี่ 2013 เนาะ วันอาทิตย์ที่ 29 ที่ 29 โอ้ เกิดมื้อออกพรรษาลาพระเจ้าพอดีเลยเนาะ
แม่น มื้อออกพรรษาลาพระเจ้า
แม่น อ๋อ แม่นเลยเนาะ ว่ามื้อเดียว มื้อออก มื้อเป๊ะเลยมื้อ
มื้อออกพรรษาเลยเนาะ
แม่น ออกพรรษาก็แม่นเลย
ออกพรรษาลาพระเจ้า บุญรถให้รถแคมของ หมุนปิ่นไทย เดี๋ยวจะไปส่ง
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าไผอยากมาเยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ห้องเพิ่นเด้อ 303 พี่น้อง ชั้น 3 เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตึกกลางเด้อพี่น้องเด้อ ชั้น 3 อยู่ตึกกลางเด้อ จักหน่อยพุ้นละ ประมาณ 8 โมงพุ้นละ ประมาณจักทุ่มวะ ประมาณ 2 ทุ่มละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เขาสิเอาแม่ขึ้นมา จนเบิดสโลมพุ้นแหละพี่น้อง เนาะ แม่เพิ่นขึ้นมาหาลูกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่ห้องพิเศษเนาะ อันนี้เป็นห้องแบบว่า เป็นห้องอันนั้น ห้องเพราะว่าบ่แม่นห้องส่วนตัวนะ ห้องอีหยังเขาเอิ้นห้องผ่าตัดนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาบ่อยากให้คนแขกคนเข้าไปหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เป็นห้องส่วนตัว เฮาสามารถมาตุ้มมาโฮมกันได้หลายนะพี่น้องเนาะ <coughs> เฮาก็ถามบ่าวเต้เลยเด้อพี่น้องว่า เพิ่นว่าเฮ็ดหมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ แบบว่าน้องเมฆเลยพี่น้อง แบบตาอ้นใหญ่เลยเฮ็ดหมันเลย เอาลูกผู้เดียวแล้วก็เฮ็ดหมันเลยเนาะ แบบนี้นะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้มียุ่งยากหลายคนเพิ่นว่า เอ้า เพิ่นก็ตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ข้อมูลมาแบบนี้พี่น้อง ถ้าว่าอยากมาเยี่ยมก็มาได้นะพี่น้องเนาะ อยู่สะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ โฮงหมอแขวงเนาะ กำเย็น เพราะว่ามันกะแบบนี้ กะคือสิบ่ได้กินน้ำฮ้อนบ่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาผ่าตัด ย่านแผลมันเปื่อยมันหยังนะพี่น้อง แบบอ้นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สิตั้งใจมาหลิ้นบุญกะบังเอิญเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นคลอดพอดีเนาะ กะอันนั้นแล้ว กะน่ากะกะไว้แล้ว เพราะว่าเว็นนี่กะติดตามอาการเพิ่นมาแต่พุ้นโดนแต่เนิ่นนะ แต่พอดีแล้วว่ามากับแต่เฮือนแต่เซโนมาก็ประมาณ 35 หลักเด้อพี่น้องเด้อ แต่เดินทางไกลเติบ กับรถก็หลายๆ ขี่มากับพี่น้องเอ้ย ขี่รถมอไซค์มาแหละ เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้าย มื้อลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า FC แถวนี้ก็มา ก็อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ สัญจรไปมาก็เนาะ เบิ่งความปลอดภัยแหละพี่น้องเอ้ย ถนนหนทาง ใช้รถใช้ถนนก็ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ ระมัดระวังเนาะ ในการสัญจรกันเนาะ คลิปนี้ก็สิลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้น ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง